Mhor Podcast
เรื่องของฟัน โรคในปาก เรื่องเล่าจากหมอฟัน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่พอดแคสต์โรคในปากอยากบอก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์โรคในปากอยากบอกใน episode ที่ ห้า แล้วนะครับ อยู่กับผมนะครับ หมอดุลดุลยพงษ์รุ่งเรืองระยับกุลนะครับ วันนี้เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ ที่เห็น topic ในวันนี้นะครับ ในเรื่องของ oral sex education เนี่ย น่าจะเข้ามากันบ้าง แล้วก็คงอยากรู้ว่าวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ ผมจะเฉลยตั้งแต่ต้นรายการเลยนะ ว่าผมจะพูดถึง สอง ประเด็นหลักๆนะครับ หนึ่งก็คือว่าในประเด็นของโรคในช่องปากนะครับ ที่มีความสัมพันธ์กับในเรื่องของ oral sex แล้วก็เป็นโรคที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคาดไม่ถึงนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือว่าอุปกรณ์นะครับที่ถูกนำมาใช้นะครับในเรื่องของการลดโอกาสเสี่ยงนะครับในการติดเชื้อผ่านทาง oral sex เนี่ยโดยเป็นอุปกรณ์ที่ใกล้ตัวกับหมอฟันมากๆนะครับอ่าเรามาดูกันว่าสองประเด็นนี้ผมจะพูดถึงในเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ อันแรกผมขอเกริ่นก่อนในประเด็นของ oral sex นะครับ oral sex เนี่ยนะครับเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นเป็นกระบวนการแล้วกันนะครับในการมีเพศสัมพันธ์อย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพศสัมพันธ์โดยการใช้ปากนะครับปากกับอวัยวะเพศนะครับหรือปากกับทวารหนักก็ถือเป็น oral sex ทั้งหมดนะครับโดยที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าในตำแหน่งของอวัยวะเพศนะครับในตำแหน่งของปากในตำแหน่งของทวารหนักเนี่ยมีเชื้อโรคที่มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อจุลชีพประจำถิ่นเองก็ตามนะครับหรือว่าจะเป็นเชื้อก่อโรคนะครับมันแตกต่างกันหมดนะครับซึ่งถ้าในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเนี่ยที่มันมีเชื้อก่อโรคอยู่มันก็สามารถมีการแพร่นะครับถ้ามันมีการทำ oral sex เนี่ยมันก็มีการแพร่ไปไปอีกตำแหน่งหนึ่งได้นะครับซึ่งถามว่าโรคในช่องปากเนี่ยมันจะต่างกับโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆไหมก็ต้องตอบเลยว่าไม่นะครับคล้ายๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหนองในหนองในเทียมนะครับซิฟิลิสนะครับเริมนะครับหรือว่าการติดพวก เอช พี วี ที่ทำให้เกิดพวกหูดอะไรพวกนี้นะครับจนไปถึงพวก เอช ไอ วี เนี่ยก็สามารถเกิดในช่องปากได้หมดนะครับยกเว้นตัว เอช ไอ วี เนี่ยที่โอกาสเสี่ยงในการแพร่ผ่านทาง oral sex เนี่ยจะน้อยลงไปหน่อยนะครับแต่ว่าในโรคเหล่านี้วันนี้ผมจะไม่ได้เน้นเลยนะนะครับเพราะผมเชื่อว่าโรคเหล่านี้ทุกๆท่านเนี่ยน่าจะพอรู้จักกันอยู่บ้างแล้วแต่วันนี้เราจะมาคุยกันว่าโรคอะไรที่ มัน หลายคนน่าจะคาดไม่ถึงอะว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ oral sex อ่าผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้แหละเฉลยเลยแล้วกันก็คือมะเร็งครับมะเร็งอะไรบ้างนะก็คือมะเร็งในโซนของศีรษะและลำคอ แล้วก็รวมไปถึงมะเร็งช่องปากแล้วก็คอหอย นะครับผมพูดมาถึงจุดเนี้ยผมเชื่อว่าหลายคนคงจะสงสัยอยู่ในใจว่าเฮ้ยมะเร็งเลยเหรอ oral sex กันนะ มะเร็งเลยเหรอแต่มาแล้วมาดูกันว่าเฮ้ยมันเกี่ยวข้องอะไรกัน นะครับ กระบวนการ oral sex ตะกี้เนี่ยผมพูดถึงเชื้ออยู่ตัวหนึ่งที่มีโอกาสแพร่ ผ่านทาง oral sex ได้ก็คือเชื้อ เอช พี วี นะครับซึ่งตะกี้เนี่ยพูดพูดถึงในเรื่องของหูดนะครับเพราะว่าถ้าเป็นพวกเชื้อ เอช พี วี ที่เป็นสายพันธุ์ที่เสี่ยงต่ำเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้พวกเกิดพวกหูดในตามพวกผิวหนังอวัยวะเพศหรือว่าในช่องปากได้ นะครับแต่มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือเป็น เอช พี วี ที่เป็น เอช พี วี เสี่ยงสูงนะครับซึ่งตัวเนี้ย ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วว่ามันสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งปากมดลูกในเพศหญิง นะครับซึ่งถ้าเชื้อ เอช พี วี เสี่ยงสูงตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ สิบหก หรือ สิบแปด เองก็ตามเนี่ยถ้ามันมีการ oral sex แล้วมันมีการแลกเปลี่ยนจากตำแหน่งอวัยวะเพศไปอยู่ในตำแหน่งของช่องปากมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดมะเร็งในโซนนั้นได้ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งช่องปากหรือมะเร็งคอหอยนะครับซึ่งมะเร็งคอหอยเนี่ยแทบจะไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามันค่อนข้างชัดเจนมากว่ามันสัมพันธ์กับ เอช พี วี นะครับเจออยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าในช่องปากเนี่ยอาจจะลดหลั่นลงมาหน่อยนะครับเจอได้ตั้งแต่ศูนย์ก็คือไม่เจอเลยนะครับจนไปถึงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือการศึกษาในประเทศไทยนะครับซึ่งขึ้นแต่ละภูมิภาคก็จะเจอแตกต่างกันไปเจอความชุกแตกต่างกันไปนะครับหรือว่าเทคนิคที่ใช้ในแต่ละงานวิจัยเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปมันก็จะทำให้ความชุกที่เจอเนี่ยก็ค่อนข้างแตกต่างกันไป นะครับ แล้วมาดูกันว่าแล้วปัจจัยเสี่ยงอะไรที่มีโอกาสทำให้เกิดติดเชื้อ เอช พี วี ได้มากขึ้น นะครับเรามาดูกัน หนึ่ง ก็คือการมีคู่นอนหลายคนนะครับหรือว่า multiple sexual partner นะครับสองก็คือการมี oral sex เนี่ยแหละนะครับไม่ว่าจะเป็น oral sex กับ อวัยวะเพศนะครับหรือว่าจากทวารหนักก็ทำให้เกิดได้ทั้งคู่นะครับสามก็คือการมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับตัวนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็คือในเรื่องของ homosexual นะครับก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิด เอช พี วี ติดเชื้อ เอช พี วี ได้สูงเช่นเดียวกัน นะครับแล้ว กลุ่มคนแบบไหนนะครับที่สัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งช่องปากที่มันสัมพันธ์กับ เอช พี วี หรือมะเร็งโซนที่เป็นศีรษะและลำคอที่สัมพันธ์กับ เอช พี วี นะครับมะเร็งตรงเนี้ยมักจะไปเจอใน คนที่เป็นเพศชาย นะครับแล้วก็อายุยังน้อยๆด้วยนะครับซึ่งมันแตกต่างกับมะเร็งปกติที่มักจะเจอในเพศชายที่อายุค่อนข้างเยอะ นะครับซึ่งผมเชื่อว่าประเด็นเหล่านี้น่าจะเป็นประเด็นที่ หลายๆคนน่าจะต้องมีความสนใจมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการป้องกันนะครับเราน่าจะต้องมีการคำนึงถึงในเรื่องของการป้องกันมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ oral sex เนี่ยแหละ นะครับ ประเด็นถัดไปใน topic ที่สองที่ผมจะพูดถึงก็คืออุปกรณ์ในการป้องกัน นะครับในเรื่องของ oral sex ในเรื่องของการลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ นะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มันใกล้ตัวกับหมอฟันมากนะครับนั่นก็คือแผ่นยางกั้นน้ำลายนะครับหรือแผ่นยางอนามัยนะครับโดยภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า dental dam หรือ rubber dam นะปกติในการทำฟันเนี่ยเราเอาแผ่นยางตัวเนี้ยมาใช้ป้องกันฟันที่เราจะต้องการอุดฟันนะครับหรือรักษารากนะโดยที่เราไม่ต้องการให้น้ำลายในบริเวณรอบนอกเนี่ยมันมาสัมผัสกับบริเวณฟันของเรานะครับหรือเราป้องกันไม่ให้การที่เราใช้น้ำยาที่ค่อนข้างอันตรายเนี่ยไปสัมผัสกับเนื้อเยื่ออ่อนในช่องปากเนี่ยนะครับเราก็จะใช้แผ่นยางกั้นน้ำลายเนี่ยในการทำหัตถการเหล่านั้นนะครับแต่ว่าตัวแผ่นยางกั้นน้ำลายเนี่ยก็ถูกนำไปใช้ในเรื่องของลดการลดโอกาสการติดเชื้อในเรื่องของ oral sex ได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งหน้าตาของแผ่นยางกั้นน้ำลายเนี่ยก็จะเป็นแผ่นทรงสี่เหลี่ยมเลยครับแผ่นยางค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างหนาค่อนข้างแข็งแรงนิดหนึ่งแล้วก็วิธีการใช้งานนี้ตรงไปตรงมามากนะครับมันเป็น physical barrier ก็คือเป็นเหมือนแผ่นกั้นอย่างหนึ่งนะครับซึ่งไอแผ่นกั้นทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็จะใช้ได้เฉพาะในโซนที่เป็นอวัยวะเพศหญิงนะครับหรือว่าทวารหนัก นะครับซึ่งถ้าสมมติว่าจะเป็นการป้องกันในส่วนของอวัยวะเพศชายนะครับกับการ oral sex เนี่ยก็ต้องใช้เป็นตัวถุงยางอนามัยก็สามารถใช้ได้ นะครับซึ่งไอแผ่นยางกั้นน้ำลายตัวเนี้ยนะครับหรือว่าแผ่นยางอนามัยเนี่ย จริงๆแล้วหาค่อนข้างได้ยากนะ เพราะว่ามันจะไม่มีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะครับแต่ว่าถ้าไป search ตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยหาได้อยู่เหมือนกันนะครับอีกที่หนึ่งที่คิดว่ามีแน่ๆนะครับก็คือคลินิกทำฟันนะครับแต่ถามว่า หมอฟันจะขายให้คุณไหมอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับแต่ว่าถ้าสมมติเราไม่สามารถหาตัวแผ่นยางอนามัยหรือแผ่นยางกั้นน้ำลาย กั้นน้ำลายตัวนี้มาใช้ได้เลยเนี่ยก็สามารถนำอุปกรณ์อย่างอื่นมาประยุกต์ใช้ได้ก็คือตัวถุงยางอนามัยนี่แหละถูกนำมาใช้ได้ก็คือตัดในบริเวณหัวแล้วก็ส่วนกลางของของถุงยางนะครับแล้วก็คลี่ออกมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยก็ถูกถูกนำมาใช้ได้หรือว่าถุงมือก็ถูกนำมาใช้ได้เหมือนกันในโซนของอวัยวะเพศหญิงกับทวารหนัก นะครับ โอเควันนี้ผมพูดเรื่องที่ผมอยากจะพูดหมดแล้วนะครับก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังทุกท่านเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์ไปบ้าง นะครับแล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางนะครับของโรคในปากอยากบอกไม่ว่าจะพอดแคสต์นะครับก็ผ่าน Mhor Podcast นะครับทั้งทาง YouTube ไม่ก็ Spotify นะครับแล้วก็ เพจ Facebook นะครับโรคในปากอยากบอกนะครับก็ฝาก ทุกคนนะครับสามารถไปติดตามกันได้นะครับก็ขอบคุณมากครับ
หมอพอดแคสต์